สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมชม ซุ้มหนุ่มทุ่งนานะครับ ไปเลยครับ นี่คือการทำเป็นล็อกนะครับ เพื่อขังไก่ตัวเมียที่ไข่แล้วเพื่อให้มันหมอบ ให้มันได้ผล ได้ผลมากกว่าที่เรา จะให้มันขังรวมกันกับตัวผู้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกไก่ที่เพิ่งฟักนะครับ ตัดเลย ตัดเลยตัด นี่คือไก่หนุ่ม ที่เพาะ เองนะครับ นี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับ นี่คือ
มึงต้องเปิดเปิดไหม
นี่คือเจ้าหมอปลานะครับ พ่อพันธุ์หลักของซุ้มนี้นะครับ นี่คือเจ้ากุหลาบดำนะครับ พ่อไก่ เป็นพ่อไก่หลัก ของซุ้มนี้นะครับ
คนหาวอ่ะโอเค
นี่คือเจ้าขุนหมื่นนะครับ พ่อพันธุ์หลักของซุ้มนี้อีกตัวนึงนะครับ ตีดีมีลีลานะครับ เป็นไก่เชิงไทยแท้ครับ นี่คือไก่หนุ่มออกพร้อมออกชนนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ลูกไก่นะครับ ที่ เราแยกออกจากแม่มัน ตั้งแต่ได้หนึ่งเดือนนะครับ หลังจากฟักตัวออกจากไข่เราก็จะมาดูแลเองนะครับ